ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบิ๊กเห็ดบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดใยให้ดูนะครับ หลังจากที่เรามัดก้อนทิ้งไว้ประมาณสักสี่ห้าวันนะครับ ใยจะใยจะเดินแบบนี้เลยนะครับ อ่า เปิดเลย อ่า นะครับ จะมีใยเดินนะครับ อ้าว นี่ก็เห็ดออกแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาชมการตัดใยนะครับ อ่า ตัดใยก็ง่ายๆครับ ก็แค่ฉีดน้ำใส่มันนะครับ อ่า ปรับเป็นหัว หัวฉีดน้ำครับ หัว อ่า สายเดียว ฉีดให้ ฉีดให้ใยมันยุบเลยครับ ปั๊มฉีดเข้าไป นี่ครับ ตัดใยแบบนี้ ฉีดให้ใยมันขาดนะครับ ให้เห็ดมันออกง่ายๆหน่อย อ่า ฉีดไปนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ ยังไม่ทันตัดใยนะครับ เห็ดงอกแล้วครับ อ่า โอเคครับ นี่เป็นการตัดใยนะครับ ตัดใยแค่ฉีดน้ำเข้าไปที่ใยนะครับ ให้ใยมันยุบหรือมันขาดออกจากกันแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ใยมันต้องขึ้นอีกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนจาก อ่า ที่หัวเป็น เป็นปืนฉีดน้ำ พรุ่งนี้เราก็ใช้หัวบานๆนะครับ ฝอยๆ แค่เป็นละออง หยิมๆพอ นะครับ สำหรับคลิปนี้ การตัดใยก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ